ของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมกันบ้างค่ะ ซึ่งทางมณฑลทหารบกที่ 33 นะคะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสันผีเสื้อกำจัดวัชพืชและผักตบชวาที่ลอยกีดขวางทางน้ำในคลองแม่คาวเพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นท่วมชุมชนหากเกิดฝนตกหนักค่ะ กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 33 จำนวน 30 นาย ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสันผีเสื้อและชาวบ้านในชุมชน ช่วยกันพัฒนากำจัดวัชพืช ผักตบชวาและขยะที่ลอยกีดขวางลำน้ำแม่คาว ซึ่งเป็นลำเหมืองสาธารณะที่ไหลผ่านตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เนื่องจากในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างนะคะ ส่งผลให้มีวัชพืชลอยมาติดอยู่ในลำเหมืองค่ะ รวมถึงมีตะกอนดินที่ถูกน้ำพัดมาตกค้างทำให้ลำน้ำเนี่ยตื้นเขิน โดยในบางช่วงค่ะไม่สามารถที่จะนำเครื่องจักรเข้าไปดำเนินการขุดลอกได้ทำให้น้ำระบายได้ช้า เทศบาลตำบลสันผีเสื้อจึงขอสนับสนุนกำลังพลให้เข้าไปช่วยเหลือขุดลอกลำเหมือง เพื่อช่วยป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในชุมชน ให้ระบายน้ำได้รวดเร็วหากเกิดฝนตกลงมาอีกนะคะ
ค่ะก็ตัววั